สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาดูเบื้องหลัง ความ ความอะไรเอ่ย ความปลื้มปิติความยินดี นะครับ ของน้องทั้งสองคน นั่นก็คือสาวนุ่นหนุ่มนนท์นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน ห้างทองแสงสุริยา นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ แต่ก่อนจะลงไปนะครับเดี๋ยวขอถามรายละเอียดวุ้นเส้นก่อนนิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อย ได้อ่า ที่จะแชทที่จะ อะไรเท่าไหร่ส่วนมากผมมีจะถ่ายคลิป เพราะเพราะฉะนั้นงานนี้ นุ่นกับวุ้นเส้นเขารู้กัน เป็นมาเป็นเป็นไปยังไงทำไมถึงได้มา เลือกซื้อที่ห้างทองแสงสุริยาที่บุรีรัมย์ ใกล้ๆกับบขสนี่
มันเป็นร้านที่วุ้นเข้าประจำแล้วลายก็สวย แล้วก็บริการก็ สุดยอดเลย แล้วน้องก็วุ้นก็เลยแนะนำน้องมาออมทองที่นี่
อ๋อให้มาออมไว้ก่อน
ทีเนี้ย ใช่แต่ออมยังไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็ได้ยินข่าวดีไง
เออ
แล้วทีเนี้ยก็เลย ทองก็เข้ามาใหม่
อืม
มีลายสวยพอดี น้องก็เลยโอเค งั้นพี่บุญมาดูให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูโอนตังมาที่ร้าน ให้พี่บุญมาเอาให้หนูนะเพราะว่าอีกวันสองวันก็จะมีข่าวดีแล้ว
อ๋อ เออ ก็คือสาวนุ่น
อะไรประมาณนี้
สาวนุ่นเขาออมเขาเลือกลงเลือกลายอะไรไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มอบหน้าที่ให้ วุ้นเส้นนะครับเป็นคนมารับทองไปส่งให้ที่มือสาวนุ่นอ่าเดี๋ยวเราลงไปดูทองกันนะครับ
บุญ มาเอา โทรศัพท์อีกอันนึงของไปไหน
โทรศัพท์ไฟ
โทรศัพท์เขา ถ่ายรูปให้หน่อยอยากได้รูปมุมนี้ชอบ เพราะว่าน้องเพิ่งทำใหม่
มันบ่เต็มมันบ่เต็มเด้
ไม่หามาได้แค่ไหน
เออได้แค่นี่แหละเอา เอามองกล้องนะครับหนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปค่อยมาถ่ายไหม นี่ครับ เดินเดินมาฉันเดินเดินมา
บอกว่า อยาก
ฮะ
แจกฟรีแจกกระเป๋าฟรี
แจกฟรีก็เราก็ใส่มาแล้วไง
เรามีแล้วเราเอาอีกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เราเรามีแล้วเราอีกได้ไหม
ได้ แต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวเราต้อง
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ก่อนนะคะเอากด
อ่า
วิตัวเองใส่ถุงมือ
ไม่เป็นไร ใช้ได้
ก่อนที่เราจะเข้าร้านนะคะเราต้อง ป้องกันนะคะป้องกันโควิดหรือว่าโคโรนาแล้วก็อย่าลืม
หน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัย เดี๋ยวเราจะมีคนเปิดประตูให้
อ่า
เอา
<laughs> พักพัก
โอ้ย
อ่าเข้าไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เซิร์ชโอ
สวัสดีครับ
อยากได้ยังยิบเอา พี่เขาบอกว่าอยากได้ยังยิบเอาโลก
อยากได้ยังหยิบเอาเลยปะที โอ้โหใจดีเหลือเกินผมอยากได้ทั้งหมดแหละ
สี่หมื่นสี่ร้อยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในบริเวณ ห้างทองแสงสุริยาเยาวราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยสีดูไอ้นี่ว่ะ งามเนาะ
ตกลงนี่เรามาซื้อหรือเรามาเอาให้เขาเนี่ยโอ้โห
เอา
วุ้นเส้นนี่
เราก็มี
โดนใจก่อนเลย
เราก็มีสิทธิ์มองเราก็มีสิทธิ์
มีเป้าหมายไว้แล้วใช่ไหม
นี่ เราไปดูก่อนงั้นเผื่ออยากได้
อ่าดูดูดู
อุ้ยนี่นะอยากให้นุ่นเห็นมา
ไหน
เนี่ย
อยากให้นุ่นเห็น
ใช่ว่ามันสวยขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปส่งไปให้ดู
เออจะถ่ายรูปส่งให้นุ่นเผื่อนุ่นอยากได้ นี่สวยมากเลยอยากได้
วันนี้ผมตี๋เล็กสายมันขอเป็นเบื้องหลัง ความสำเร็จของคู่รักคู่นี้นะครับระหว่างสาวนนท์กับหนุ่มนนท์ โดยการเป็น ธุระให้นะครับในครั้งนี้
ไม่ได้หรอ
เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
มีบอได้เรียบร้อยแล้ววะ
นี่หลังจากวัน
แม่นจ้ะ
วันงานหลังจากวันมั่น จบลงไปนะครับ เราก็มาย้อนชม
สามเก้า
คลิปนี้
สี่ เราจะลงเราจะลงก่อนไม่ได้นะคะเพราะว่า มันจะเป็นการไม่เซอร์ไพรส์สำหรับงานมั่นของน้องนะคะ
ใช่
คือคลิปนี้วุ้นจะลงหลังจากที่น้องมั่นเสร็จ
หลังจากมันเสร็จนี่เป็นคลิปเบื้องหลัง
นี่นะคะทองเราก็มา
ตัวนี้บอก
ใช่ค่ะเส้นนี้นะคะที่น้องจะใช้ในงานมั่น เป็นดอกพิกุล
ดอกอะไรนะ
ดอกดอกพิกุลใช่ไหมคะ จี้นี่นี่วุ้นมากดอก สวยมากดอกพิกุล
อ๋อนี่ดอกพิกุล
ใช่ น้องก็จะมีมั่นเป็นสร้อยคอแล้วก็มีแหวน
ไม่ชัด มีแหวนด้วย
แล้วก็น่าจะมีกำไลหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็มีเงิน
แต่ว่าแต่ว่าที่นี่ก็คือได้ทองไปหนึ่งเส้น
จำนวนหนึ่ง แต่ที่นี่คือได้ทองไปหนึ่งเส้น
อันนี้หนึ่งบาทใช่ไหม
คือ ใช่ค่ะแต่วุ้นแนะนำร้านทองเลยนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนบอกอยากออมทองเหมือนที่วุ้นออมแนะนำมาร้านนี้เลยเราไม่ต้องมาด้วยตัวเองก็ได้คือเราออมผ่านไลน์กับทางเรา
ง่ายๆครับ ขอแค่มีตังค์ครับคุณก็ซื้อได้แล้วครับ
ใช่ เหมือนน้องเหมือนน้องนี่เขาก็ออมนะคะน้องนุ่นนี่ก็ออมนะแต่ออมยังไม่ครบหรอกแต่คือถ้าเรามีตังค์เราก็โอนมาแล้วเหมือนให้วุ้นมาเอาให้ก็ได้แต่ถ้าเชื่อใจวุ้นนะ
เออ โอนมาฝากใครมาเขาขายให้หมดครับ ขอแค่เอาตังค์มาจ่ายเท่านั้นเอง
แล้วคนฝากต้องให้เชื่อใจด้วยนะไม่ใช่ว่าฝากมั่วซั่วเด้อนี่ค่ะสวยวุ้นจะมีโอกาสได้ใส่กับเขาไหมนี่
ง่ายมาก มีต้องมี
จ้ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปส่งถึงมือน้องนะคะน้อยคนนะคะที่จะให้เรามาฝากให้เอาทองให้
อืม
<laughs> เราก็ดีใจนะคะที่ว่าน้องเชื่อใจเราเนาะให้เรามาเอาให้
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
คือปฏิท้ายรูปส่งให้น้องเพื่อน้องอยากได้แหวนนำ
โอนไม่ได้เลยครับ
พนักงานที่นี่ก็สวยแล้วก็ใจดีด้วยครับ
วุ้นวุ้นมาร้านทองนี้กี่ปีแล้วอะ
อืม
มันเป็นร้านเปิดเลยปะ
ตอนนี้ส่งน้อง
วุ้นเส้นดูแหวนครับ อันนี้ดูแหวนตัวเองใช่ไหมเนี่ยนะวุ้น
ตัวนี้มันจะตัวตัวประมาณเจ็ดพันเจ็ดพันสามเจ็ดพันสี่แล้วแต่ว่ามีรถมีส่ง
ใช่
ดูแหวนตัวเองนะครับ
ถ้าถ้าเปลี่ยนกันอยู่ประมาณแปดร้อย
ใช่
สวยงามมาก
ของไหมครับ
ไม่ได้แยก
ไม่ไม่
แต่ว่าใส่ว่าท่านเองว่า
เอ่อกลุ่มแยกก็จะต่างหากกลุ่มพร้อมจีก็จะ
อ๋อของพี่ก็จะรวมน้ำหนักในบาทเลยรวม
ครับ ใช่ถูกต้อง
แบบไหนมันสวยอ่ะพี่
ใส่โอนเข้าไปใส่
ค่ะ
โซนนี้จะเป็นของแจกของแถมครับ
ส
อ้าว สวัสดีครับ
โอ
สวัสดี้ค่ะ
ยมาบอกหลายรอบก็เห็น
เอาเลย
อาซอมาแล้วอาซอมาแล้ว
หน้าจักเทื่อ
แซงเลยเจ้าแซงเลย
อะไรเอ่ย
ในรอบในรอบหลายครั้ง
น้องวุ้นขอบคุณมากนะคะ ในรอบหลายครั้ง
ที่มาไม่เคยเจอเจ๊
มาไม่เคยเจอซอจักเทียเลย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ยแมวไม่ได้บอกเลยวันหลังน้องวุ้นทักมาก่อน
มาบ่อยมากช่วงนี้
เดี๋ยวจะได้อยู่เจอ อยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหน
บางที บางทีมาแบบไม่ได้ตั้งใจมาก็มี
โอ้
ก็เลยไม่ได้นัดก่อน
บางทีแบบ ต้องให้แวะนิดนึง
คิดถึงคิดถึง
เออ
ก็ยังดี
คิดถึง
<laughs>
ขอบคุณมากเลยค่ะ คิดถึงกัน
อ่ะ บอบอ
อ๋อเส้นนี้แมวเก็บไว้ให้น้องวุ้นเหรอ
ไอ้น้องน้องเขา
น้องที่รู้จักกัน
อันนี้เป็นของสาวนุ่นกับหนุ่ม
อ๋อ
น้องหนู
อืม
นนท์
แนะนำน้อง
ค่ะ
แล้วน้องก็เลยโอนตังมาแล้วให้หนูเป็นคนมาเอาให้น้อง
อ๋อให้มาเอาให้
อ่า
อยู่คนละที่เลยน้องเขาอยู่สุรินทร์อยู่ปราสาท
ช่างนี้ทำสวยค่ะใช้ได้สีสวย
สอนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
นี่แมวไลฟ์เนี่ย
ของงานมั่นวันนี้เลยนะ
อ๋อ
น้องเขาบอกไปธุระให้หนูหน่อย ก็เลยมา
ค่ะ
อุ้ยดีใจดีใจบอกว่าถือ
<laughs>
เห็นแต่ในเห็นแต่ในไลฟ์สดเนาะ
เห็นในไลฟ์สดใช่ไหม
เออ
ก็เลยดีใจตื่นเต้น
ช่วงนี้โควิดเป็นยังไง
ช่วงนี้ก็เนาะตลาดเงียบๆนะคะแต่ว่าเราก็ยังดีกว่าคนอื่นอ่ะต้องส่ง
ก็
มันหลวม
กำลังใจให้คนอื่นเนาะคนที่เขาไอ้นี่อีกเยอะแยะ
อ๋อ ถึงแม้จะเงียบก็ยังยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะโอเคโอเคไหมเนี่ย
อันนั้น
<laughs>
มีลูกค้ามาก็โอเคแค่มีแค่มาทักทายกันก็ดีใจ
ครับ
สี่เก้า
แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ ห้าสี่ห้าสี่
โควิดรอบนี้กระทบไปหมดเลยเนาะ
กระทบกระทบเยอะกระทบเยอะค่ะแต่ว่าก็ เรียกยังไงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครเดือดร้อนอ่ะมันก็เดือดร้อนกันไปทั่วเนาะหมด
ครับ
ได้แต่ให้กำลังใจกัน
อืม
ต่อเก่งไหลสดมวนเที่ยง
อะไร
อันนี้ห้าสิบห้าสิบ
สนุกมาก
สนุกใช่ไหม
ถ้าอยากดูเวลา
ดูแต่ดูคลิปแต่ได้ไปดูคลิปไอเนี่ยที่น้องวุ้นไปซื้อทุเรียนอ่ะ
สามสี่สิบสอง
มีหรือเปล่าใช่ไหม
เอาซอเอาซอฝากหน่อยถ้าลูกค้า
มี
ค่ะ
สมมติว่าอยากจะอ่าดูไลฟ์สดเนี่ยต้องไปดูช่องทางไหน
อ๋อดูไลฟ์สดนะคะจะต้องดูที่เพจห้างทองสาสุยาค่ะบคสบุรีรัมย์ค่ะนะคะทุกวันเสาร์ทุกเย็นวันเสาร์จะเป็นไลฟ์สดทองมือสองคัดพิเศษกำเนิดศูนย์บาทแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันอื่นๆเนี่ยก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไลฟ์ให้
โอ้ <laughs> แต่
ใช่
หลักๆแล้วก็คือวันเสาร์
วันเสาร์ใช่ค่ะหลักๆก็คือวันเสาร์ตอนเย็นนะเจอกันได้นะคะ
ทางเพจ
วันเสาร์ตอนเย็นเพจห้างทองแสงสุริยาตามชื่อร้านเลย
ห้างทอง อ่าตามนี้เลยนะครับ
ใช่ตามชื่อร้านเลยค่ะ
ใครพิมพ์ไม่ถูกอยากจะซื้อทองนี่สะกดตามนี้เลย
ใช่ ดังได้นะเพราะดังได้เพราะน้องวุ้นนะใช่ไหม
แบบเวลาที่วุ้นมานะถ้าเวลาวุ้นเช็คอิน แชทหลังว่างเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
พี่ทำยังไงหนูอยากรู้นี่นะแต่ว่าเบื้องหลังคือไม่รู้ว่าได้มาหรือเปล่า
<laughs>
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าทักมาแบบทักมาถามหลายเฮีย แต่ว่าเฮ็ดจังไดอย่างจังนั้นสิเขามีมีคนหนึ่งอยู่บ้านวุ้นนั่งมานั่งนั่งถึงเรื่องของมาแล้ว หลายกัน
เราหันหลังใส่เลย
ดีใจด้วยนะ
บ่เห็นแล้ว ไปซื้อไม่บ่ซื้อใส่ใส่
โอเคโอเค
มาซื้อตั้งแต่ยังเรียนไม่จบนะลูก
ซื้อใส่ใส่ ใช่ค่ะเรียนจบทำงานแล้ว
จนเรียนจบทำงาน
นี่คู่นี้ก็กำลังจะมั่นกันใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
่
โอ
ค่ะลูกค้าประจำ
้
ตั้งแต่เรียน
ตั้งแต่เรียนตั้งแต่เรียนเอาประคองมือกันหน่อยวะเออ ประคองมือกันหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
โอเค
ฉันได้ยิ้มน้ำเขาเสย มันดีใจด้วยอะเขินแทนแหม
อุ้ยลูกค้าไม่เยอะช่วงนี้ถ่ายรูปสนุก
นี่ก็เป็นอีก
บางวันลูกค้าเยอะไงคะก็แต่ลูกค้าก็จะเขินเนาะอันนี้ไม่ต้องเขินเลย
อีกหนึ่งคู่นะครับ ที่มาเลือกซื้อแหวนมั่นที่ร้านนี้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากระเป๋าเดี๋ยวพี่มวยขอให้กระเป๋าหน่อยนะคะ
น้องแป๊บนึงน้องน้องแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องให้น้องผู้ชายแน่ ต้องให้น้องผู้ชายหนูเอาไปใส่คู่กันไหมคะ
ของแถมเยอะแน่นอนครับมาร้านนี้
หนูเป็นสีขาวเป็นเซตกันขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะขอบคุณมาอุดหนุนตลอดเลยขอบคุณค่ะ
เดือนไหน ผักแบบว่าเลือดเลย เออแล้ว
อ๋อ เพิ่งลงเวรแล้วก็มาเลยค่ะฝากโฆษณานะยังเปิดทุกวัน ถ้าถ้าเขายังไม่สั่งปิดก็จะเปิดทุกวันนะ ขอบคุณค่ะ
เออไอ้นี่ว่าเกี่ยวกับวันเกิดเด้อเออ
อ่า พูดไว้ก่อน
อย่างเนาะบัดนี้เนาะข่อยบ่ฮู้เรื่องเด้อบัดนี้
พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
เก่งเงินออมเขา
อ้าววุ้นเส้นครับ
วุ้นวุ้น
วุ้นเส้นได้แหวนหนึ่งวง
ออม
อันนี้ของวุ้นเส้น
วุ้นอยากออมค่ะวุ้นออมไว้
อันนี้ออมไว้ อ๋อ
ถ้าเงิน YouTube ออกก็ทยอยแอบมาซ่อนทีละพันสองพัน
อื
ยูทูบเป็นหลายๆ
ม ทำไมเราไม่รู้เนี่ย
อุ้ยเดือนนี้ได้ ได้กำลังเริ่มกำลังที่แหลกสามพันเนาะ แบบใด
ได้
ยังเลย
เอาแถมให้เป็นคู่กันแล้วเอาไว้ใช้เป็นคู่กัน
ก็ ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะครับ
มันดีสวยนะ
พี่แดงก็สีขาว ค่ะ
รีวิวให้
โอ้
เดี๋ยวไว้ออมกันใหม่ค่ะ
มันหัดใส่นี่
มันมันสิปรับได้ปรับได้
เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สิปรับได้ตาม ปรับเข่า
นี่ของแถมครับ
เลื่อนเข่าเลื่อนออกได้
เออเลื่อนเข้าเลื่อนออกเขาจะสะพายอกกันค่ะน้องวุ้น สะพายอก
คุณจะมารีวิวสะพายกระเป๋า
เออ
<laughs> ลองเบิง
อันนี้จะเอาใบสะสมแต้มมาแลกสี่ใบใบไอ้สีเหลืองอะค่ะเวลาซื้อแลกสี่ใบก็จะได้ตัวนี้ไป
แลกได้ แต่แต่ว่าเราคาดอย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
ใช่คาดอย่างนี้ก็ได้คาดอกก็ได้ส่วนใหญ่เขาจะคาดอกกันนะเขาเรียกว่าเอ่อทรงกุชชี่ค่ะทรงกุชชี่คา
คาด คาดอย่างนี้ก็ได้
นี่ใบสีเหลืองแบบนี้
ดอก ใบสีเหลืองแบบนี้
แบบนี้วุ้น
สามใบ
สามใบ
มีวุ้นมีเยอะแล้วนะ
สี่ใบ อืม
เออเอามาแลกได้นะคะน้องวุ้น
นี่
วุ้นอยากได้แก้ว
เอาเอาได้เลยเอาเลือก
พี่แมวไม่ให้วุ้นเอาอะไรนี่
ให้
ได้
เลือกเอาเลยอะไรเงี้ยจ้า
บอ
อืม
จะมาตกไป เอาใบหนึ่ง แม่แมวบ่ล่ะ ก็สิศูนย์นี่ผัวก็สิฟาดผัวถ้าคือสิไปอยากผัวได้เปรียว
โอ้ยโอ้ย
หัวแตกนะนี่ถ้าฟาดอันนี้น่ะ
คือวางสั่นละบัดนี้
ขนมเบา
เอาขนมมา หาเอาข ไปให้เด็กน้อย
อืมขนมนมแท่งน้องวุ้น
มาดูอยู่อืม
เออ ของเยอะรอบเนี้ย
เอา
ค่ะ
ของแถมเยอะแยะมากมาย
มามาหนีไพ่เฟ่ ว่าเป็นพม่าดิ เด็กอายเอา
เออ
ปังเข้า
ขอบคุณนะคะอย่าลืมใช้เป็นคู่กันนะขอบคุณค่ะเราเจอกันนะบ๊ายบายค่ะ
เรียบร้อย ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะน้องวุ้น
ดีใจ มารอบนี้เจอ
เอาเอา เชิญครับ
ดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเราก็ให้อย่างที่เราเจรจา
เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยสำหรับ การมาที่ร้านทองห้างทองแสงสุริยา โดย มารับ มารับทองทองมั่น เนาะ เบื้องหลัง เบื้องหลังความสำเร็จนี่ก็จะเป็น เป็นเงินเงินเก็บเงินออมของน้องทั้งสองเลยใช่ไหมวุ้น ฮะ เงินเก็บเงินออมของน้องทั้งสองเลยใช่ไหมสร้อยเส้นนี้
ใช่ค่ะ ใช่
เออเขาร่วมกันซื้อนะครับ
แต่ว่าพี่ก่อนหน้านี้ก็ซื้อไปหลายเส้นแล้วแต่จะเอาตัวนี้ไปด้วย
เออตัวนี้แน่แน่ใจนะว่าเขารวมกันซื้อหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งซื้อ เออเอาเป็นว่าถ้าถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัย นะครับ ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ